มาที่ ประเด็นคำถามที่ 5 นะครับ ผู้ที่จะสมัครสอบต.ติดหนี้เงินหมู่บ้าน เลยกำหนดจ่ายแล้วยังไม่จ่ายถือว่าผิดกฎหมายไหมครับ ขาดคุณสมบัติไหมครับ ติดหนี้แล้วไม่จ่าย หนี้ก็ยังเป็นหนี้ ของกองทุนหมู่บ้านอีกด้วย ถามว่า นะครับผิดกฎหมายไหม ถ้าจะผิดก็คือเป็นการผิดสัญญา สิทธิสัญญาทางแพ่ง ผิดสัญญาทางแพ่งซึ่งกองทุนหมู่บ้านก็สามารถไปฟ้องร้องในทางแพ่ง เรียกเงินคืนได้ ถามว่าผิดกฎหมายเลือกตั้งไหมหรือว่า มีลักษณะเป็นคุณสมบัติหรือลักษณะต้องห้ามไหมคำตอบคือไม่ห้าม สามารถที่จะสมัครสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นได้นะครับแม้จะผิดนัดแล้วไม่จ่ายนะครับเลยเวลาแล้วก็ยังไม่จ่ายอันนี้นะครับไม่ห้ามที่จะสมัครสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นแต่อย่างใดนะครับ